แล้วเราก็จะไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกข้าวทำนาอะไรก็ช่างแล้วก็กินอยู่ไปวันๆใช้ชีวิต slow life ไปจนวันตาย ถามเถอะ ลูกเราอ่ะต้องมีมือถือไหมทุกวันนี้ ต้องเสียค่า Wi-Fi ไหม ถ้ามึงแค่พอเพียงแล้วมึงจะที่ไหนต้องเสียค่า Wi-Fi ใช่ไหมแล้วถ้าลูกเราไม่มีมือถือ ไม่ติดต่อกับโลกภายนอกลูกเราจะกลายเป็นทาซานครับ จะคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยแล้วมึงจะเป็นเมาคีลูกหมาป่าเลยออกจากบ้านมามึงคุยกับใครไม่รู้เรื่อง นั่นคือเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนแปลง อย่า เศรษฐกิจพอเพียงแบบนั้น ในหลวงทรงให้หลักคิดให้แนวคิดไว้นะครับ ไม่ได้ให้ได้ยังครับ Rescue Farm แล้วก็กดถูกใจไว้ครับ RES สิงคโปร์ครับ S แล้วก็ Q ได้ไหม ไหนครับมีตัวอย่างไหมครับใครได้แล้ว เดี๋ยวใครตอบได้ว่า Rescue Farm ตั้งอยู่เลขที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมีรางวัลแล้วตอนก่อนกลับเราแจกรางวัลทุกรุ่น น้ำผึ้งน้ำผึ้ง เดี๋ยวให้น้ำผึ้งก่อนกลับ
น้ำผึ้งเดือน 5นะ
น้ำผึ้งเดือน 5ใช่ครับ น้ำผึ้งที่นี่เอาไปเข้าช่องฟรีซต้องไม่แข็งเก็บไว้นานต้องไม่เสียไม่ตกตะกอนนอนก้นแล้วไม่เปลี่ยนสีน้ำผึ้งที่นี่ให้ไปยังไงอยู่อย่างนั้น เอาเข้าตู้เย็นไม่เคยแข็งครับแฟนผมบอกตลอดว่าของพี่โบไม่เคยแข็ง ทำยังไงก็ช่างไม่แข็ง มันอยู่ยังไงอย่างนั้นดีไหมครับอาจารย์ ดีใช่ไหมครับ นะครับแหมคุณพี่ช่างคิดเยอะแล้วเนี่ย ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ตั้งแต่ข้อเมื่อกี้แล้ว โยงเข้าเรื่องนี้ตลอดเลยอะนะครับดังนั้นหมายความว่า ถ้าพี่ไปซื้อที่ไหนมาก็ช่างนะครับพี่เอาเข้าช่องฟรีซอย่าเข้านานนะครับเพราะขวดอื่นมันจะแตก เพราะว่าถ้าเป็นน้ำเมื่อไหร่มันจะขยายตัว พอขยายตัวพวกขวดมันแตกแต่ของเราไม่ขยายตัว นะครับเก็บไว้นานเท่าไหร่งั้นที่นี่ขายเป็นน้ำผึ้งจากอุทยาน ขอโทษทีเป็นน้ำผึ้งเถื่อนครับพูดมากไม่ได้เดี๋ยวโดนจับ <laughs> เดี๋ยวโดนจับ เรามีอยู่ 5,000 กว่าขวด เยอะมากเราซื้อปีละ1,000 ขวดเราซื้อมา8 ปีแล้วขายได้ 2-3 พันขวด เราจะเก็บไว้ทำยาอีกแต่ว่าเราไม่อยากขายหรอกไม่ได้ซื้อไม่ได้ว่ากันแต่คิดว่าเรามีของดีเราแค่แบ่งปัน แค่นั้นแหละ ก็ผมเตรียมที่ไว้บนเขาเยเที่ยงครับเพื่อเราจะกอง1,000 กว่าไร่ ใช่ครับผมมีอยู่1,000 กว่าไร่ครับ ตรงนี้สวยไหม ผมมีแค่1,000 กว่าไร่เอง <laughs> ดังนั้นตรงนี้เป็นห้องซ้อม ซ้อมเพื่อจะขึ้นไปบนนี้อ่ะถึงไหนครับโอ้โหแค่เข้าเฟซบุ๊กนี่ก็นานแล้ว หมดวันพอดีอ่ะ เข้าแล้วใช่ไหมไหนเลขที่เท่าไหร่เนี่ยเลขที่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยตอบเดี๋ยวค่อยตอบอย่าเพิ่งบอก ซอย เลขที่อ่ะ ซอยอะไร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  อะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยตอบครับเลยเดี๋ยวค่อยแย่งกันตอบทีหลัง จำไว้แล้วกันอ่ะเมื่อกี้นี้ ให้ดูเพจย้อนหลังไปได้ครับดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เป็นไรครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยกลับไปดูก็ได้เป็นเพื่อนกันแล้วในวันนี้ เพราะว่าที่นี่มันไม่มีค่าเข้าครับ แล้วก็ที่เขาเยเที่ยงพันกว่าไร่